คิดว่าทำไมโลกถึงร้อนเหรอคะ
ก็เพราะมีพระอาทิตย์มั้งคะ
ปกติเวลาออกจากห้องปิดไฟปิดพัดลมไหมคะ ปิดค่ะ เราคิดว่าเก็บขยะแค่เนี้ยจะช่วยโลกได้เหรอคะ
ก็ต้องช่วยได้สิคะ ไม่ช่วยเราจะทำทำไม
เราคิดว่าทุกคนควรช่วยกันไหมคะ
ช่วยค่ะ เหนื่อยจะตายแล้ว ก็ตามนั้นค่ะ
แล้วคิดว่าเราจะช่วยลดโลกร้อนได้ยังไงเหรอคะ
ใช้ถุงผ้าสิคะ
บางทีเราอาจจะช่วยโลกด้วยมือของเราก็ได้นะคะ ช่วยกันนะคะ คนด้วยกัน